บอตแมนมาถึงเซนต์เจมส์พาร์คแล้วดีลเอกิติเก้ล่ม ราฟินญ่า เดียบี้ยังเป็นไปได้หรือไม่ พร้อมข่าวการเปิดตัวสปอนเซอร์รายใหม่ของนิวคาสเซิลที่มีชื่อว่านูน ติดตามพร้อมกันใน Magpie Talk สาลิกามาคุย EP ยี่สิบ กับผม OffChainon ครับ สเวนบอตแมนกองหลังสัญชาติเนเธอร์แลนด์วัย ยี่สิบสอง ปี กลายเป็นนักเตะรายใหม่ของนิวคาสเซิลรายที่ สาม ในซัมเมอร์นี้ ต่อจากแมตต์ทาร์เก็ตและนิกโป๊ปครับ ถึงแม้ว่ายังไม่มีการชูเสื้ออย่างเป็นทางการนะครับ แต่คาดว่าน่าจะไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่วันนี้แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ครับทางบอตแมนได้เดินทางมาถึงเซนต์เจมส์พาร์คไปเป็นที่เรียบร้อย และผ่านการตรวจร่างกายผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ รวมถึงเจ้าตัวเองก็ได้โพสต์อำลาทีมเก่าอย่างลีลไปแล้วด้วยนะครับต้องรอติดตามนะครับว่าดีลนี้สเวนบอตแมนมาถึงนิวคาสเซิลแล้วจะชูเสื้อเมื่อไหร่อย่างไรครับ รายละเอียดของดีลนี้ครับนิวคาสเซิลจะจ่ายค่าตัวให้กับลีล สามสิบห้า ล้านปอนด์เซ็นสัญญากันยาว ห้า ปีจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ตามที่หลายๆสื่อรายงานนะครับสำหรับผลงานกับทีมเก่าอย่างลีลตลอด สอง ปีที่บอตแมนเคยค้าแข้งด้วยนะครับพาทีมคว้าไปได้ถึง สอง แชมป์นั่นก็คือแชมป์ลีกเอิงฤดูกาล สองพันยี่สิบ และแชมป์ซุปเปอร์คัพฝรั่งเศสฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ครับต้องมาดูกันต่อนะครับว่าการเสริมทัพของนิวคาสเซิลจะหยุดเพียงเท่านี้หรือไม่แต่ข่าวยังมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะได้อัปเดตกันต่อนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งข่าวใหญ่เมื่อคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนิวคาสเซิลได้เปิดตัวสปอนเซอร์ที่แขนเสื้อรายใหม่ชื่อว่า นูน ดอท คอม นะครับจะเริ่มใช้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะถึงนี้เป็นต้นไปหลายคนคงสงสัยนะครับว่า นูน ดอท คอม คืออะไรครับ นูน ดอท คอม เป็นแหล่งช้อปปิ้งออนไลน์ชั้นนำของตะวันออกกลางและการที่เป็นพันธมิตรในครั้งนี้กับทางนิวคาสเซิลนะครับก็น่าจะทำให้สโมสรนั้นมีช่องทางใหม่ๆในการสื่อสารกับแฟนๆในการมีส่วนร่วมกับแฟนๆโดยเฉพาะในตะวันออกกลางนั่นเองครับมูลค่าสัญญาที่ได้ครับนิวคาสเซิลจะได้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากครับสปอนเซอร์ที่อยู่ที่แขนอันเดิมเนี่ยนะครับนิวคาสเซิลได้แค่ประมาณ หนึ่ง ล้านปอนด์ต่อปีแต่ นูน ดอท คอม ครับจะเพิ่มเป็น เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปีนะครับโอ้โหขึ้นมาเยอะมากนะครับและถ้าไปเทียบกับทีมใหญ่นะครับก็ถือว่าเรายกระดับได้พอสมควรเลยนะครับแมนยูไนเต็ดครับสปอนเซอร์ที่แขนเสื้อปีละ สิบ ล้านปอนด์เชลซีครับสปอนเซอร์ที่แขนเสื้อ ยี่สิบ ล้านปอนด์ต่อปีนะครับและยิ่งถ้าไปเทียบกับสปอนเซอร์หลักคาดหน้าอกของเรา เราได้แค่ หกจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปีนี่กลายเป็นว่าสปอนเซอร์เล็กๆที่แขนเสื้อเนี่ยให้เงินเรามากกว่าสปอนเซอร์คาดหน้าอกอย่างฟัน แปดสิบแปด อีกนะครับซึ่งก็ว่ากันว่าฟัน แปดสิบแปด เนี่ยน่าจะอยู่กับนิวคาสเซิลเป็นฤดูกาลสุดท้ายแล้วนะครับในฤดูกาลนี้เราสมหวังกับสเวนบอตแมนมาแล้วนะครับทีนี้ไปดูคนที่มีข่าวมาพร้อมกับบอตแมนอย่างฮูโก้เอกิติเก้กันหน่อยนะครับเจ้าหนูกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีทีมชาติฝรั่งเศสชุดเยาวชนเป็นข่าวกันมานานครับแต่ดูเหมือนว่าดีลนี้จะล่มแล้วนะครับนักข่าวชื่อดังอย่างเครกโฮปรายงานว่าดีลของเอกิติเก้ ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้ว ก็เนื่องมาจากความเรื่องเยอะของเอเย่นนั่นเองนะครับอาจจะเรียกร้องมากเกินไป หรือว่าอาจจะดึงเชงรอทีมใหญ่มาทาบทามนะครับและดูเหมือนว่าตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับจะสนใจเจ้าหนูเอกิติเก้แบบจริงจัง ส่วนนิวคาสเซิลของเราก็ต้อง move on ไปเป้าหมายใหม่แล้วล่ะครับ ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับ เพราะว่ามันยืดเยื้อยาวนานเกินไปแล้วนะครับ และตัวเอกิติเก้เองก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกมากนะครับ ซื้อมาก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักในทันทีด้วยนะครับ อาจจะยังช่วยวิลสันหรือว่าคริสวูดไม่ได้ในทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นิวคาสเซิลมีข่าวกับแนวรุกรายใหม่เต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอาร์มาโดโบรยาดาวรุ่งของเชลซีอเล็กซานเดอร์อีซักครับกองหน้าทีมชาติสวีเดนของเรอัลโซเซดัดเจลูกาสกามาก้าจากซาซัวโลในกัลโชเซเรียรวมไปถึงอีกหนึ่งคนที่มีข่าวมาอย่างต่อเนื่องก็คือโดมินิกคาเวิร์ตเลวินจากเอฟเวอร์ตันนั่นเอง นี่ตามรายงานของ Daily Mail นะครับ นอกจากนี้ครับเรื่องของราฟินญาก็ยังมีข่าวนะครับถึงแม้ว่าราฟินญาจะมีข่าวกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนาอาร์เซนอลมากกว่านะครับแต่ล่าสุดดูเหมือนว่านิวคาสเซิลได้มีการติดต่อไปยังลีดส์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับเรื่องของราฟินญาด้วยเหมือนกัน แต่ก็ยังต้องรอดูสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับดาวเตะทีมชาติบราซิลรายนี้ ก่อนจะตัดสินใจอีกครั้งว่าจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการหรือไม่นะครับ เพราะว่าลีดส์เนี่ยเรียกค่าตัวไว้ค่อนข้างสูงมากนะครับ สิ่งที่บรรดาทีมใหญ่ยื่นข้อเสนอไปเนี่ยลีดส์ยังปัดตกเลยนะครับ ทั้งอาร์เซนอลทั้งบาร์ซ่าเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนิวคาสเซิลเองจะมาทุ่มกับราฟินญาตามที่ลีดส์ต้องการหรือเปล่า อันนี้ยังต้องรอดูต่อไปนะครับ แต่ถ้าถามผมนะครับ เรื่องเงินเนี่ยเราไม่แน่ใจ แต่ถ้าได้ราฟินญามา โอ้โห แนวรุกจะน่ากลัวขึ้นมากๆนะฮะลองนึกภาพนะเพื่อนๆ ซ้ายแม็กซิแมง ขวาราฟินญา หน้าเป้าวิลสัน หรือจะเป็นกองหน้ารายใหม่นะครับ มันแน่นอนนะครับ นอกจากนี้ครับ มีรายงานว่าทีมงานของนิวคาสเซิลครับได้ทำการติดต่อกลับไปหาไบเออร์เลเวอร์คูเซนทีมดังในบุนเดสลีกาเยอรมันอีกครั้งนะครับ ในเรื่องของมูซาเดียบี้ปีกทีมชาติฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ แต่แน่นอนครับว่าเลเวอร์คูเซนเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะขายมูซาเดียบี้ออกไปครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มีปัญหาทางการเงินครับ แถมฤดูกาลหน้าเนี่ยยังได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกด้วยนะครับ เขาก็ต้องการเก็บนักเตะคนสำคัญอย่างเดียบี้เอาไว้ ก็ตั้งค่าตัวเอาไว้ ห้าสิบ ล้านยูโรนิวคาสเซิลจะทุ่มหรือไม่ก็ยังต้องตามกันต่อนะครับ และเหมือนกันครับ ลองนึกภาพเนี้ยถ้าเราได้เดียบี้หรือราฟินญามา โอ้โห เกมริมเส้น เราจะสะเดาขนาดไหน อันนี้น่าสนใจเหลือเกินนะครับ อีกหนึ่งคนที่เป็นข่าวกับนิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็เป็นตำแหน่งปีกอีกแล้วครับ นั่นก็คือเปเป้ครับ แต่ไม่ใช่เปเป้ที่เป็นกองหลังที่เคยเล่นกับเรอัลมาดริดนะครับ นี่คือเปเป้ปีกชาวบราซิลวัย ยี่สิบห้า ปีของ เอฟ ซี ปอร์โตในลีกโปรตุเกสครับ มีรายงานว่านิวคาสเซิลนั้นทาบทามไปแล้วด้วยข้อเสนอ สามสิบห้า ล้านยูโรนะครับ แต่ว่าปอร์โตปฏิเสธครับ ปอร์โตต้องการค่าตัวเปเป้อย่างน้อยๆ หกสิบ ล้านยูโรนะครับ ถึงจะยอมปล่อยออกมา โดยค่าฉีกสัญญาของดาวเตะรายนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโรครับ ส่วนผลงานของเปเป้ในฤดูกาลที่ผ่านมากับปอร์โตหลังจากที่ย้ายมาจากเกรมิโอในลีกบราซิลครับลงสนามรวมทุกรายการไป สี่สิบสอง นัด ยิงไป หก ประตูกับ หก แอสซิสต์แล้วก็ติดทีมชาติบราซิลชุด ยู ยี่สิบสาม มาแล้วด้วยครับและนี่คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวการซื้อขายตัวผู้เล่นของนิวคาสเซิลนะครับดูเหมือนว่าเป้าหมายของเราในขณะนี้เกมรับพอแล้วนะเราได้เกมรับมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็สมบูรณ์แล้วนะครับต่อไปก็คือการเสริมทัพในเกมรุกแล้วครับหน้าเป้าปีกขวาหรือมิดฟิลด์ตัวรุกจะได้มาอีกสักกี่คนอันนี้น่าสนใจเหลือเกินอย่างที่ผมบอกเลยครับผมคาดหวังว่าน่าจะมีอีกสักสองนะครับแต่ในความเป็นจริงได้ใครมาหรือว่าได้มาเท่าไหร่เนี่ยผมก็พอใจเท่านั้นแหละครับทิ้งท้ายคลิปนี้ด้วยข่าวข่าวความเคลื่อนไหวนะครับของอดีตนักเตะของเราคนหนึ่งครับแอนดี้แคโรครับอดีตกองหน้านิวคาสเซิลร่างโย่งวัยสามสิบสามปีนะครับยังคงต้องตามหาต้นสังกัดใหม่ต่อไปหลังจากที่หมดสัญญากับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนะครับล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวไม่ผ่านการตรวจร่างกายกับคลับบรูซครับทีมดังในลีกเบลเยียมนะครับทำให้ตอนนี้แอนดี้แคโรก็ยังไม่มีทีมเล่นครับและนี่คือทั้งหมดของสาลิกามาคุย Magpie Talk อี พี นี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยครับ อี พี หน้าเราจะมีนักเตะคนใหม่มาเปิดตัวแล้วหรือยังรอติดตามให้ดีครับสวัสดีครับ